มาแล้วนะครับพบเจอกับผม Easy ยุคนยุคนชนข่าวเป็นประจำเช่นเดิมนะครับวันนี้มีสถานการณ์ข่าวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามกันอีกเยอะเลยนะฮะคุณผู้ชมครับได้ติดตามกันอีกเยอะนะหากคุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะบอกต่อกันด้วยนะครับสำหรับคนที่รับชมกันอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเอาแบบจุใจเอาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเนี่ยก็สามารถติดตามผ่านทางช่องเนชั่นยี่สิบสองนะครับตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีไปจนถึง สองทุ่มยุคนชนข่าวทันข่าวค่ำเนชั่นนะครับเปิดทีวีช่องยี่สิบสองทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เจอผมยุคนชนข่าวนะ เอ่อวันนี้เรามาติดตามสถานการณ์ของ กันจอมพลังของคุณณวัฒน์ของสสไอซ์ของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะเดี๋ยวจะสรุปข่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับเมื่อกี้นี่เองนะฮะคุณมีการประกาศออกมาว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ลงนามเซ็นคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการปราบแก๊งสแกมเมอร์นะฮะ นะไม่ได้มีชื่อของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนั่งเป็นประธานในการปราบนะ แต่คุณอนุทินก็ไม่ได้ปลดคุณธรรมนัสออกจากเก้าอี้รัฐมนตรีตามเสียงเรียกร้องของสสพรรคประชาชน ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอนุทินก็เคยบอกว่าถ้าสส คุณอนุทินแกก็ทำงานแบบนี้นะไว้โอกาสหน้าที่สสพรรคประชาชนเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ค่อยทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำก็เหมือนกับเป็นการตอบหรือว่าจะเรียกว่าเป็นการเหน็บนะ <laughs> ทั้งทั้งที่ทางฝั่งของสสพรรคประชาชนก็โหวตให้กับ คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะ เอ่อเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะเดียวกัน วันนี้นะสสไอซ์ก็ออกมาขยี้ในประเด็นที่เมื่อวานนี้คุณชาดาไทเศษ ออกมาบอกว่า มันไม่ดีหรือไงที่ใช้โจรไปปราบโจร <laughs> ใช้โจรไปปราบโจรโจรไปปราบโจรนะแต่รังสิมันต์โรมกับสสไอซ์ก็มองต่างบอกว่า อ้าวถ้าโจรไปช่วยโจรนะมันไม่จับมันไม่ปราบโจรเนี่ยนะอย่ามาเล่นวาทกรรม มันก็จะทำให้แก้ไขปัญหาไม่ได้ใช่หรือไม่อ่ะก็อีลุงตุงดังกันไป ระหว่างรัฐบาลกับพรรคประชาชนคือเขาก็ทำคลอดกันมากับมือนะครับ พรรคไอ้สมการการเมืองไทยรอบนี้ก็แปลกดีนะก็ทำคลอดกันมากับมือเมื่อวันอาทิตย์หัวหน้าเท้งสสณัฐพงศ์ก็ออกมาบอกว่า รัฐบาลไม่มีความจริงจังเลยในการปราบแก๊งสแกมเมอร์นะแต่ว่ายังไม่ยื่นซักฟอกมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะ จะยื่นซักฟอกมาตราหนึ่งห้าหนึ่งก็คือเรื่องของ เอ็ม โอ เอ หากกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลงถึงจะยื่นซักฟอก แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็อีรุงตุงนังกันไประหว่างพรรคประชาชนกับพรรคกับรัฐบาลอนุทินนะทำคลอดกันมากับมือกำกับนะ นะก็ว่ากันไปนะครับการเมืองมันก็ อยู่ไม่นานนะครับรัฐบาลชุดนี้เดี๋ยวก็ต้องมีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ตามที่รับปากเอาไว้นะครับอันนี้คือเอาการเมืองก่อนนะเอาที่ประชุมครม.เช้าวันนี้ว่ามีความคืบหน้าอะไรกันบ้างนะครับส่วนสถานการณ์ที่คนอยากรู้ว่าเอ๊ะคุณกันจอมพลังแกจะยังไงกันต่อนะแกก็ไม่สนแกก็ไปต่อไม่รอแล้วนะนะครับล่าสุดเช้าวันนี้แกออกมาประกาศแล้วนะครับว่าวันนี้พร้อมปล่อยของนะเริ่มบ่ายสามโมงใช่ไหมวันนี้ยี่สิบแปดใช่ไหม นี่ฮะกันจอมพลังโพสต์ นะครับ กันจอมพลังประกาศแล้วครับพร้อมปล่อยของนะแกบอกว่ารบกวน เอฟ ซี ที่รักทุกท่านช่วยกันตั้งชื่อไลฟ์ปล่อยของทางต่อต่อที่จะเริ่มบ่ายสามนี้ให้ทีครับผมตอนนี้ทีมงานลงคิววันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเต็มแล้วกำลังจัดคิววันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดครับลุยกันยาวๆครับผมนะ แกก็มีแบรนด์นะติดต่อเข้าไปหาแกว่าตอนนี้แกกำลังเป็นประเด็นดราม่าแล้วก็กำลังเอ่อกำลัง ขึ้นเทรนด์เลยใน Twitter เอ้ยในใน TikTok นะครับแกก็จะไลฟ์ขายของก็คล้ายๆกับเจนนี่นั่นแหละคล้ายๆกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับคนก็รอเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะรอติดตามรอซื้อของนะกันคือของนี่ไม่ใช่ของคุณกันนะ เป็นของของเอ่อแบรนด์คล้ายๆกับเจนนี่ก็คือมามาจ้างให้กันไลฟ์นะเงื่อนไขจะกี่หมื่นบาทต่อรอบก็ว่ากันไป ต่อรอบก็ว่ากันไปเห็นว่าตอนนี้เนี่ย พันห้าร้อย กว่าเจ้าแล้ว นะครับก็ธรรมดานะครับแส กำลังมีแสงส่องสปอตไลท์ส่องเข้ามาขนาดนี้นะเจ้าตัวก็ พักเพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาเสียใจนะเขาก็บอกว่าเขาท้อนะในสิ่งที่โดนวิพากษ์วิจารณ์แต่เขาก็ให้ตรวจสอบนะ นะแล้วก็ไปยื่นตรวจสอบตัวเองด้วยนะที่กระทรวงมหาดไทยก็ว่ากันไปคือจริงๆถ้ามองกันอย่างไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ พยายามมองทุกอย่างด้วยความเป็นจริงนะครับนะ วันที่กันจอมพลังแถลงข่าวเนี่ย แกก็แถลงข่าวจน จนนักข่าวเนี่ยจนนักข่าวทำข่าวไม่ไหวอะใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะนักข่าวเขาต้องส่งข่าวเที่ยงเข้าใจป่ะเวลาพวกนักข่าวเนี่ย เขาต้องส่งข่าวเที่ยงให้กองบรรณาธิการเราไปออกทีวีไงแต่แกแถลงนาน นะใครถามอะไรตอบหมดอะใครแซะอะไรตอบหมดอะนะใครจะถามวนเวียนเวียนตอบหมดอะนะเอาเอกสารมาเป็นลังๆนะเอามาให้ดูแล้วก็ไปยื่นที่กระทรวงมหาดไทย เพราะนั้นใครตรวจสอบแกแกก็ให้ตรวจสอบแล้วก็ยังไม่ได้มีวี่แววนะว่ากันจอมพลังจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับใครในฐานะที่โดนแบบถล่มขนาดนี้ ก็ถือว่า เอ่อเอ่อก็ถือว่า ออกมาพูด ออกมาเผชิญหน้ากับทัวร์ออกมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะแต่อารมณ์มนุษย์นะครับก็ท้อก็เหนื่อยเป็นของธรรมดาพอเหนื่อยท้อเสร็จปุ๊บก็เลยไปขายของดีกว่า พักลงพื้นที่นะพักลงพื้นที่ไปขายของนี่แหละครับนะเริ่มบ่ายสามวันนี้นี่รันวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สี่วันรวด นะสี่วันรวด นะเมื่อคืนกันจอมพลังก็โอนเงินเข้ามูลนิธิกันจอมพลัง เพื่อให้มูลนิธิกันจอมพลังเอาไปโอนคืนให้กับคุณณวัฒน์ละนะก็ทำตามณวัฒน์ขอทุกอย่างแล้วอ่ะจะเอาไงอีกอ่ะ อันนี้ผมก็พูดในฐานะ ไม่ใช่คนกลางด้วยผมเป็นสื่อผมก็พูดตามเสนอตามความจริงก็คุณณวัฒน์บอกว่ากันจอมพลังโอนเงินจากส่วนตัวเข้านวัฒน์เนี่ยณวัฒน์ไม่เอาณวัฒน์ไม่เอาณวัฒน์จะเอาจากมูลนิธิกันจอมพลังก็เลยโอนเงินจากตัวเองเนี่ยเข้ามูลนิธิกันจอมพลัง แล้วก็ให้มูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยโอนคืนให้กับณวัฒน์ สรุปก็คือณวัฒน์โอนให้กันห้าหมื่นแต่การโอนคืนณวัฒน์แสนหนึ่ง กันก็ขาดทุนนะแล้วก็ณวัฒน์ก็ได้กำไร คุณณวัฒน์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคต่อให้กับสภากาชาดไทย ก็ว่ากันไปเห็นหรือยังฮะ มันก็อีลุงตุงนางกันแบบนี้นะทีนี้ไปดูทางฝั่งของคุณณวัฒน์กันบ้างคุณณวัฒน์เองที่ผมบอกว่าไม่จบเหมือนกันนะครับ คือ เมื่อวานนี้แกโพสต์ลอยๆนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแกหมายถึงใครนะแกบอกว่าคนที่แกล้งโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทบริษัทไม่ได้รับบริจาคอะไรทั้งสิ้นคนใดที่โอนมาจะต้องรับผิดชอบ อ้าว หมายถึงใครเนี่ยใครโอนเข้าบัญชีแกเนี่ย การกระทำการกระทำที่ตั้งใจกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นและก็นำไปโพสต์มีความผิดทางอาญา เห็นไหมฮะ คุณณวัฒน์เองก็ฝากไว้ให้คิดเออ แล้วก็พูดถึง กันจอมพลังนะครับว่าบริษัทเรายึดกฎหมายเป็นหลักคุณโอนเงินส่วนตัวมาคืนเราจะบันทึกทางบัญชีว่าอะไร ผมไม่ได้ต้องการเงินส่วนตัวของกันผมต้องการเงินคืนจากมูลนิธิ เพื่อให้เราหลุดพ้น การเกี่ยวโยง เห็นไหมครับนี่ก็เป็นประเด็นใช่ไหมคือ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปจบตอนไหนซึ่งเชื่อว่าวันนี้นะเออซึ่งเชื่อว่าวันนี้เนี่ยที่กันจอมพลังจะทำการขายของใน TikTok มีแบรนด์ต่างๆเนี่ยนะครับก็คงจะมีคนดูเยอะ ส่วนจะเยอะหรือขนาดไหนเป็นแบบมโหฬารนะก็รอติดตามกันต่อไปแต่คงมีทั้งคนที่เข้าไปแซะนะคนที่เข้าไปโจมตีคนที่เข้าไปเหน็บแนมแล้วคนที่เข้าไปให้กำลังใจคือตอนนี้มันแบ่งออกเป็นสองส่วนเนี่ย นะสองส่วนเพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็น เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์คนที่ไม่ชอบก็คงเข้าไปแซะคงเข้าไปว่าคงเข้าไปซึ่งก็คงจะโดนถล่ม นะเพราะมันเป็นถิ่นของเขาอะคือถ้าใครไปดูไอ้ทางใน อ คือ ต้องยอมนะแฟนคลับของเขาเนี่ยหนาแน่นเนี่ยไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมดูนะแกลงคลิปเนี่ยเป็นมันมันมโหฬารขนาดไหนเนี่ยดูสิแกลงคลิปเนี่ย คนกดความรู้สึก ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน คน ห้าแสนนะครับนะ คนดูห้าล้านกว่าอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เออ เนี่ยแกโพสต์ข้อความเฉยๆอย่างเงี้ย แกโพสต์ข้อความเฉยๆอย่างเงี้ย ที่โอนเงินคืนให้กับคุณณวัฒน์เนี่ยมีคนกดความรู้สึกเท่าไหร่รู้ไหมหกแสนห้าหมื่นสามพันน่ะคอมเมนต์เจ็ดหมื่นห้า นะ แชร์อีกหกพันน่ะ คืออย่างคุณณวัฒน์ก็หลักหมื่นมีคนกดความรู้สึกประมาณ สองสามหมื่นเลยแบบเนี้ย หมื่นบ้างสองหมื่นสามหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นการจอมพลังล่อไปหกแสนเงี้ยเข้าใจป่ะ เออเพราะนั้นก็แสดงว่ามีคนสนับสนุนเขาเยอะ นึกออกไหมครับ เออ ซึ่งการที่คนเข้าไปสนับสนุนเยอะแบบนี้เนี่ยถ้าใครเข้าไปในในถิ่นเขานะหมายถึงว่าเข้าไปในตอตอเขาเข้าไปใน Facebook เขาเนี่ยนะครับโดนถล่มแน่นอน อันนี้ผมพูดแบบข้อเท็จจริงนะคือความจริงมันก็คือความจริงอ่ะส่วนความจริงมันจะทำให้บางคนรู้สึกไม่ชอบเพราะไม่ตรงกับที่ตัวเองอยากฟังอันนั้นก็ช่วยไม่ได้ นะคือเขามีทั้งคนรักและคนไม่รักผมบอกแบบนี้ได้เลยมันชัดเจนอยู่แล้วและไม่ต้องหมุนเสาแต่ในถิ่นเขาเนี่ยถ้าเขาจะไลฟ์สดเขาจะขายของเขาจะทำอะไรเนี่ยผมรับประกันเลยนะครับใครหลงเข้าไปแล้วก็ไปแซะไปว่าเขานะครับโดนถล่มสามบ้านแปดบ้าน นะ เพราะว่าความจริงก็คือความจริงอ่ะคนคนอะไรมีคนกด กดเอ่อเอ่อความรู้สึกให้ตั้งเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห หกแสนน่ะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยอ่ะไปดูไส้ในก็ได้อ่ะ ไปดูไส้ในนะเออ กดไลค์ห้าแสนหกอ่ะ จากหกแสนห้า ที่เหลือก็กดหัวใจเจ็ดหมื่นสามกดกอดหกพันแปด หัวเราะเนี่ยแค่สองพันเก้าเองนะ หัวเราะก็คือคนไม่ชอบอ่ะ คนเยาะเย้ยอ่ะคนแซ่คนตกใจเจ็ดร้อยสามสิบหกคนร้องไห้สองร้อยเก้าสิบสามและคนโกรธแค่ร้อยสี่อ่ะ เห็นไหมเพราะ สถิติเนี่ยในหน้าเพจของเขามันบอกอยู่แล้ว เพราะนั้นเนี่ยใครที่จะเข้าไปแบบว่าไปแซะไปว่าเขาเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็เป็นประเด็นข่าวอีก นะเพราะนั้นเนี่ยอยู่ที่ใครที่มันคุณณวัฒน์ก็อยู่ที่คุณณวัฒน์คุณไอซ์ก็อยู่ที่ไอซ์ เอ่อ ยกเว้นกระแสมันจะหนักจริงๆมันถึงจะคาบ้านเข้าใจป่ะแต่ตอนนี้กันจอมพลังโอกาสคาบ้านไม่มีอ่ะ มันผมไม่ได้ไปเชียร์เขานะแต่ผมเล่าความจริงให้ฟัง กันจอมพลังไม่มีทางคาบ้านหรอกครับไม่มีทางหรอกครับแต่ถ้าคาบ้านคนอื่นนะไม่แน่ แต่ถ้าคาบ้านตัวเองเนี่ยอันนี้ไม่น่าละเพราะว่า จะ เอฟ ซี หรือจะเรียกอะจะเรียกว่า ไอ โอ จะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันมันไปไม่ถึงอ่ะ นะจะเรียกว่าแล้วแต่นะครับ ดูสิฮะ คนกดไลค์อะไรเนี่ยหกแสน หกแสน ห้าหกแสนโอ้โหมันเป็นปรากฏการณ์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมีคุณผู้ชมพูดถึงคำว่าคุกใช่ไหมถ้าจะพูดถึงคำว่าคุกมันก็ต้องมีการดำเนินคดีกันก่อนนะส่วนจะมีการดำเนินคดีเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวผมถ้ามีการดำเนินคดีผมก็จะเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะได้ความเห็นมี ได้รับทราบกันต่อไปโอเคนะนี่เป็นสถานการณ์ข่าวล่าสุดที่เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนส่วนสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเดี๋ยวรอติดตามในคลิปถัดไปหรือไม่ก็รอไปติดตามในช่วงยุคลชนข่าวทันข่าวค่ำเนชั่นทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีจนถึง สองทุ่มนะครับและช่วงท้ายของรายการนะครับวันนี้ผมมีทั้งแหนมแล้วก็ไส้อั่วของยุคนนะฮะมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันสนับสนุนสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox กล่องข้อความเข้ามาได้เลยนะครับเป็นแหนมกับไส้อั่วจากเมืองปัวจังหวัดน่านของดีของแท้แน่นอนครับ เพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะ inbox หรือว่ากล่องข้อความ ผ่านทาง Facebook Easy Yukhon Normal Yukhon หรือว่า Easy New ก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่สามแล้วนะครับสามปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทำสดทำใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมูมีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมเป็นแท่งเป็นแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานกันได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดๆหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะ เนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายมาสามปีถ้าถ้าไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่ะสนใจพิมพ์ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาใน กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับบ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ หนึ่งชุดนะครับสองร้อยยี่สิบบาทอ่าหนึ่งชุดสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะฮะมีแบบเผ็ด กับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเพจ normal easy ยุคนก็ได้นะครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับหนึ่งชุดนะ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทำทั้งแหนมทั้งไส้อั่วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันขายมาสาม สองสามปีละ น่าจะไล่ๆกับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้ำนะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อั่วเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงหยุดไม่กี่วันนะนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่า มันเป็นความสำเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทำข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้นสามปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส้อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจ Easy ยุคนหรือว่า Normal ยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้ สองร้อยยี่สิบบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ย ซุปเปอร์เนี่ยเนี่ยสองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับ เอ่อผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทำส่งทำสั่งทำส่งสั่งทำส่ง มันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทำไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทำไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกเว้ยทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่สามปีครับ นะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทำบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทำรถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจำนวนมากนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกัน นี่ นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ น้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริก แมงดากับน้ำพริกปลาร้าทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาร้าแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้ นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบ